พลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่สามและคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและให้โอวาทน้องทหารใหม่ผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารช่างที่ สามศูนย์สอง กรมทหารช่างที่สาม ค่ายสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก หน่วยฝึกทหารใหม่กองบัญชาการช่วยรบที่สาม หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งศูนย์สี่ กรมทหารปืนใหญ่ที่สี่ ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรส อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก เน้นย้ำให้หน่วยฝึกทหารใหม่ยึดถือปฏิบัติตามระเบียบหลักสูตรการฝึกทหารใหม่ สร้างความมั่นใจในกระบวนการของกองทัพ ที่จะดูแลน้องทหารใหม่เสมือนคนในครอบครัวเดียวกัน ในการนี้แม่ทัพภาคที่สามได้กล่าวพบปะกับทหารใหม่และผู้ฝึก สอบถามความเป็นอยู่โดยในช่วงแรกที่เข้าสู่รั้วทหาร น้องๆทหารใหม่จะต้องมีการปรับตัวทั้งด้านร่างกายและจิตใจ โดยมีผู้ฝึก ครูฝึก และส่วนที่เกี่ยวข้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิด เชื่อมั่นว่าน้องๆมีความอดทนจะได้รับการฝึกอย่างปลอดภัย พร้อมกันนี้ยังได้เน้นย้ำให้ผู้ฝึก ผู้ช่วยผู้ฝึก ครูในสิบ ดูแลน้องทหารใหม่อย่างใกล้ชิด ในขณะเดียวกันผู้ฝึกต้องให้คำแนะนำประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการศึกษาโดยฐานใหม่ที่เข้ามาประจำการในหน่วยจะต้องได้รับการศึกษาที่สูงขึ้น พร้อมประชาสัมพันธ์แนะนำทหารใหม่ที่สนใจ อยากต่อยอดเข้าสู่การเป็นนักเรียนในสิบ แนะนำแนวทาง รวมถึงนำรุ่นพี่นักเรียนในสิบที่สอบผ่านมาให้คำแนะนำเพื่อเป็นแรงบันดาลใจสำหรับทหารใหม่ที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นทหารอาชีพในอนาคตโอกาสนี้แม่ทัพภาคที่สามและคณะยังได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับทหารใหม่และกำลังพลในหน่วยฝึกด้วยความใกล้ชิด ในเมนูต้มข่าไก่ ลาบหมู ข้าวสวย และบวชฟักทอง ซึ่งอาหารของน้องๆทหารใหม่ต้องมีคุณภาพเหมือนกันทุกมื้อ ทหารต้องอยู่ดีกินดี